ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ได้กล่าวเปิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่างสร้างอาหาร โดยมีนายสมเพชรสร้อยสคู นายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางพัฒนันยังตรง นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร ปลัดจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในกิจกรรม โดยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้กล่าวถึงโครงการนี้ว่าได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน โดยได้เริ่มปลูกผักสวนครัวระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน มีศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์ เจ็ดสิบแปด แห่ง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่สอง เพื่อต้องการรณรงค์ให้ราษฎร รู้จักการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองทุกครัวเรือน เน้นการพึ่งพาตนเองและสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน และยังเป็นการต่อยอดขยายผลในระดับหมู่บ้านชุมชนให้มีความยั่งยืน